เก่งเนาะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ เอาเงียบ
Ever for Game ถุย Forever Game
ขอ Forever Game นะครับ
เอ้ยพิทเรดี้เลย
อ๋อ กดเงี้ยเหรอ
ตอนนี้เราเราจะเป็นผู้ชมนะครับ
เอากดเลยดิ
แล้วกดตัวไหนเนี่ย
เออผมเล่นไม่เป็นนะครับผมเออเวลหนึ่งนะครับ
ตัวได้เข้าไปชมมาเนี่ย
อ๋อยี่สิบสามกับเวลหนึ่งนะครับ
เออตัวได้เข้าไปชมมาเนี่ย ฮะ
ได้ชมเปล่าวะ
เนี่ยเขาจัดทีมอะไรจะเข้ามาวะ
จะ เอามีตัวสำรอง
โอ้ยที่ ไอทีมแม่งฟิตทั้งทีมไอ้เหี้ย
โอ้ฟิตทั้งทีมนะครับฟิตทั้งทีม
กล้วย ตัวเห็นไหม
ปิด
เห็นเห็นเห็น
อ๋อโอเค
อ่าทีมอะไรกับทีมอะไรเนี่ย
อย่างนี้ก็ดีครับ
ผมไม่เก่งเรื่องบอล
เอ่อสสเปอร์กับมาลีครับ
อ๋อสเปอร์กับมาดริดนะครับเลเวลหนึ่งกับเลเวลยี่สิบสามนะครับ
สเปิร์มกับมาดริก
สเปอร์สเปอร์กับมาลิก มันจะกระตุกหน่อยนะเพราะว่าไม่มีผู้ชมเออ
เออ อืมอืม
เราต้องมาไปเทสวันบ้าง
เรามาดูนะครับ มือใหม่เจอกับ
ผู้ชมไม่เกะกะว่ะ
เจอกับสเปอร์นะครับโอ้โหนักเตะเขาเนี่ยบวก บวก <laughs> โอ้โห ดูบวกดิ โอ้โห
เก่งเนาะ
ดูอีกทีมเลยครับ
มามามาเลยดิเลย
มีแต่บวกหนึ่งทั้งนั้น
โอ้ยเทปบิโอซิลเลยว่ะมีใครบ้างเนี่ยโอ้ยคาริมเหรอ
เออผมไม่รู้จักสักคนเลย
อันดับมันต่างกันนะครับเรามาชมกันดีกว่าว่ามันผลจะเป็น
เออ ไป
เกิดจากการจัดมั่วล้วน
ยังไง
เนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยโห
หรือดีกันทั้งสองคนแล้วครับ
อ่ะเทสเทสใส่ชุดขาวกดตรง home อ่ะเขาว่า home อ่ะ เราเปลี่ยนมา
ๆบ้านตัวเอง
เออพร้อมเลย
กลางคืนไม่ได้เหรออากาศจะแย่ไม่ได้ดิ
ห้าสี่
ไม่ไม่เปลี่ยนไม่ได้เลย
สาม สอง หนึ่ง
ทาง เอาไม่ใช่
มันจะตกไหนนะ
โหลด
เราวันนี้เราจะมาเชือดไก่ให้ลิงดูนะครับ
นั่นไงเชื่อเขาจริงด้วยไหมเอ้ยแต่ละนักเตะเองโอ้
เอ้ยแม่งมันกระตุกว่ะ ชัวร์เลยเนี่ย ตอนนี้
โอ้ยังเข้าเกมไม่ได้เลย
เออเหมือนกูเลย ตอนนี้เราก็ต่างฝ่ายต่างจอดำมาไม่ซื้อสัญญาณภาพจากเอ่อบริษัท
อ่ะมันมีเสียงคนดู
มึงมีกูไม่มีเนี่ย
เขามีเสียงคนดูบวกอ่าเสียงกรรมการที่ไหนก็ไม่รู้โหด
โอเค
อ่ะภาพมาละ
โอเคภาพมาแล้วครับ
เปิดมาแล้วครับสเปอร์กับ
สวัสดีครับผมอดิศรพึ่งยาและคุณวิรศักดิ์นินกัดมาอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ
อ่ะผมอยากดูอ่ะ คุณไม่ให้ผมดูหน่อยเหรอ
ครับยินดีที่ได้บรรยายร่วมกับคุณอดิศรอีกครั้งหนึ่ง
เออผมตัวไหนเนี่ย
สีขาว
ฟินฟิน
โอ้โหกระตุกชิบหายเลยนะครับ
โอ้โห เอากระตุกเหรอตัวกระตุกเหรอ
อย่าอย่ามายุ่งเลยอย่ามายุ่งนะไม่เอาไม่เอาไม่
กระตุกนะครับขออภัยคนดูด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้การไปไปไกลไปไปไป
เลี้ยงครับเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเอ้
โอ้ยจอดำ
ยเอ้ยวิ่งออกไป
เกมรับทำได้
โอ้ยจอดำ
จนออกแล้วครับโอ้โหเลี้ยงจนออกอะ
ดีครับไม่เสียฟรีคิกด้วยและก็จะได้ทุ่ม
เลี้ยงจนออกแล้วครับ
เฮ้ยอย่าอย่าเอ้ยอย่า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 เอาไม่ทัน
โอ้โหกระตุกมากๆเลยครัช
ทำไมต่อดิ
โอ้ย เนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้โห
อ่า
ลงไปแล้ว
มีกติกาดิ
โอ้นักเตะคนนี้เขาไม่นอนแน่ๆครับถ้าเขาไม่เจ็บจริง
เฮ้ย
ผู้รักษาประตูก็หวังว่าจะ
เอ
เฮ้ย
มีจังหวะแบบ
อ
เอาไว้
นี้ตลอดทั้งเกมครับเขาออกนอก
อ้าว
โอ้ยเจ็บขา
สนามไปแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะกลับมาหลังพักดูอาการสักครู่
เตะลงรอยมันได้ที่บ้านได้เลยครับ
ใช่เลยครับ
ทำไมเขานั่นวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยรับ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่น
เราไม่แน่ใจว่าหนักแค่ไหนหวังว่าเขาคงจะกลับมาลงสนามได้
ใจคอ
ไปไปเร็ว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 
โอ้วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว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 
เออ
เร็ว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 
โอ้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 
เร็วเร็ว
ตัดบอลได้ดีครับหยุดเกมรุก
ส่งไงวะลืม
กดเอส
ได้บางครั้งนักเตะต้องป้องกันตัวเองนะครับไม่เสี่ยงที่จะเล่นต่อแต่คน
ไง
ทำไมเหมือนมีคนพากย์ภาษาไทยวะ
นี้สู้จริงๆครับ
ใช่เลยเขาพยายามอย่างนั้นครับ
ก็คนไหนมากไง
เอาละครับเขากลับมาแล้วไม่ต้องเปลี่ยนตัว
เฮ้ย
ในสนามมีครบสิบเอ็ดคน
เออ ข้าอยากนอนง่วงนอน
ก็พักปฐมพยาบาลอยู่ข้างสนามตอนนี้เขาดูโอเค้
ไปแย่งดิเฮ ย
โอ้โอโกออกมาเลยเป็นโคตรโหดอะ
แล้วนะครับ
แต่ว่าเข้าไป
โกวิ่งครับ
เอ้ยไม่เอา
ปะทะนะครับแต่ว่าก็
โกวิ่งหลัง
ไม่
เสียการ control บอล
ไหนตัวภาพจะชัดกว่า
โอ้โหวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
อารอนเลนนอน
จะได้หรือไม่
ไม่เอาผ่านไม่ผ่าน
เอ
และนี่คือประตูที่น่าทึ่งครับแม่นมากครับคุณวีรศักดิ์
อเข้าไปแล้วครับ สามหนึ่ง
ใช่แล้วครับ
ไม่เอาไม่ดูไม่เอา
อาจจะเป็นต้องยิงแรงเพื่อให้ผ่านผู้รักษาประตู
เอาละครับสเปอร์กำลังนำอยู่นะครับ
อ่ะชีวิต คนเราในน่าเศร้านะ
นานแล้ว
นะเพื่อนเนาะ
เอาเคลียร์เลยครับพี่
ไม่ใช่คนเรามันแม่งชีวิตมันน่าเศร้าอ่ะโอ้
มึงจะรอพ่อสักก้อย
รอใครแต่ริบบิ้นครับโอ้โห
เฮ้ย
ผมกำลังรอตัดริบบิ้นอยู่
ปีโล
อ่าเลี้ยวไปแล้วเลี้ยวไปแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแย่งได้ไหมแย่งได้ไหม
นิ่งๆกันตั้งแต่ต้นเลย ไม่เอาไม่เอา
อ่ะไม่ติด
เกมรุกนั้นต้อง
อย่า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 
โลวะ
แข็งแกร่งนะครับไม่อย่างนั้นแย่ง
อย่าอย่าอย่า
ไอ้นี่จะพา
บอลกับกองหลังลำบากครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลามอสเหรอครับ ลาลามอสเหรอ
เอ้ยส่งไงวะลืม
กดเอสไง
คริสเตียโนโรนัลโดเปลี่ยนการครองบอลแล้วครับตอนนี้
โรนลโดทำไมโรนลโด
จริงอ่ะไหนไหนว่าโรนัลโด
อันเดรียปีโล
อันเลปิโลนี่ใคร
ทำอะไรเขาไม่
โอ้
อ้า
ได้ครับเตะมุมของสเปอร์
ยเตะไปแล้ว
แม่งลุมจำ
นี่เด็
ไม่
นี่ใจคอคุณมันก็ดูใจคอ
ใจคอผมก็
แท็กเกิลได้อย่างดุดันมากครับ
เอ้ยได้ ไม่ไม่ไม่ไปเร็วไปเร็วไปเร็วใครวะไม่รู้อะ
สเปอร์ได้ทุ่ม
อย่าอย่าเอ้ย
ปีโล
อ๋ออ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยลืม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 ต้องกดตัวนี้ดีกว่า
เซฟเยี่ยมครับอยู่ในมือที่ปลอดภัยแล้ว
เอออะไรมาดริดอะ
มา มาถึงพี่
ชีวิตคนเราก็น่าเศร้านะโดนยิงตั้งหนึ่งประตูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยจับเวลาเลย
ทำไงดีนะ
มึงจับเวลาแล้วเลย
ไปยิงสักที
เรอัลมาดริดก็พยายามครับที่จะสร้างความแตกต่างในเกมนี้
ไม่ ดีร้ายมัน หรือมาถึงอย่างนี้ไม่น่ากลัวนะครับโอ้โหคนภาคที่กล่าวครับ
เอ่อผู้ตัดสินมันจะต้องเป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้
อ่ะ
เล่นเร็วเล่นเร็ว
อ่ะ
อะไรเอามาดริด
ครับ
แล้วเขาไปแฮนด์บอลทำไมอ่ะนะ
ครับ
ไม่มันเล่นเร็วได้
อ๋อไม่ใช่ กดตัวไหนวะ
จะส่งจะเปิดครับจะส่งจะเปิดครับ
แวบ
นั่นแหละ
ซาบาเลต้า
โอ้โอ้โอ้
อ่ะทำไมมันส่งไปให้ทางนู้นล่ะเฮ้ย
มาเรโอโซเลส
เอโซ
เอ้ยไอคนฟิตอะเร็วๆดิเฮ้ย
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วจะยิงก็ยิงเออไม่ได้ยิงเนี่ย
เฮ้ย เอา
เฮ้ยไม่จะยิงประตูตัวเองละ
ล้มบอลเลย
โอ้โหนี่แหละครับเกมแบบนี้ครับเข้าปะทะกันแต่
บ้าเลย
ไม่ไม่รับรับรับไปเอาเพื่อนเอาไป
สุดท้ายเป็นกองหลังครับคริสเตียโนโรนัลโด
เอ้ย
โรโน่ทำไรอ่ะครับโร
ออกไปแล้วนะครับได้ทุ่มครับ
บ้าไปครับ
ปิโล
ทำไงต่อวะเอ้ยรู้สึกว่าต้องกดตัวไหนวะอ๋อตัวนี้ตัวนี้ลืมลืมลืม
เออเออ
ไม่เป็นกระบวนการไม่เห็นเอ้ยแม่ง
อันเดรียปีโล
ไม่
เป็นความพยายามที่เยี่ยมยอดครับบอลพุ่งเข้าหาผู้รักษาประตูครับ
เว้ยเอ้ยทำได้เว้ย
เฮ้ยทดสอบมือโปรไงเจ้า เอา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 
เอาห้า
ชีวิตที่สับสนจริง
สี่ สาม
ไปเลยลูกบอล
แต่ที่จริงมึงกดเองก็ได้นะมึง
หมดครึ่งแรก
อ่ะเกิดอะไรขึ้นนะ
หมดครึ่งแรก
เอาหมดครึ่งแรกแล้วเหรอโอ้
หนึ่งศูนย์ เปิดใจโอเวอร์
นั่นแหละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มครึ่งหลังครับ
ไปบุก บุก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 
มึงบุกไปทางไหนมึงมาฝั่งนี้
เอาลืมลืมฝั่งแล้วนะ ลืมไปมันเปลี่ยนฝั่ง
เขาต้องไปกับบอลนะครับ
หรือว่าเปลี่ยนฝั่งเนี่ยนะ
มุ่งหน้าไปแล้วนะครับแม้ว่าจะดูเหมือนเสียหลัก
ไอ้ป่วยเอ้ย
เอาละครับบอลหลุดมา
อ้าไม่
เท่าไหร่เขาเขามือใหม่
no no
เลนนอน โอ้นี่เป็น
เฮ้ยเร็ว
วิ่งไปแล้วครับ
โอกาสทอง
เร็ววิ่ง
วิ่งไปแล้วเอื้อ
จริงๆครับ
เอ๊ะวิ่ง
โอ้ยชน
โอ
เอ๊ะ
เสาสอง้ไปครับ
ชนคาน
เย้
ลูกค้าด่า มึงสาวมึงเฮ้ย อ๋อ
ชีวิต ทำไงต่อดี
เร็วๆดิ
เออ เราจะส่งไปทางไหนดีนะ
กดเอได้เลย
มาอีครับ
เออสับสนจริงๆ
ไม่เชื่อกับผมยังไง ที่ดาว
อ้าวยังไม่ได้กดเลยช่างมัน เอ้ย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 
แล้วผู้ตัดสินก็ให้เป็นลูกตั้งเตะครับ
เลี้ยงไปเลี้ยงมา
ยังไงต่อดีตัว อ๋ออ๋อตัวเนี้ยเหรอ อืม
อ๋อตรง
ไปเลย
เฟอร์ลิน
เฮ้ยไปมาเห็นเอออย่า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 
เราน่าจะผ่านไม่ได้นะครับ
อย่าอย่าบอกว่าอย่าอย่า
โอ้ วิ่งเดียวอีกแล้วครับง่วงอีกครับ
ไม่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 
ก็
เอ้ยเอ้ย
วิ่ง
ทุก
เอ้ย
โก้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 
คนมักจะเข้าไปแล้วครับเรียบร้อยเป็น
เฮือเข้าไปอีกแล้วครับ
โอ้ย
ประตู
สองศูนย์สเปอร์นำ
ไม่เลยไม่น่าเลยโอ้
นั่นแหละครับสองต่อศูนย์
ชีวิตคนเราน่ารันทดนะเพื่อน
ปีโล จังหวะนี้ต้องแย่งกันต่อครับ
โอ้ย
นะ
เดี๋ยวพ่อจะเอาค้อนกับมาเคาะด้วยดีไหม
ยังไงไงว่านี่
เอ้ยตลอดทั้งปีเลยมั้ง
เนี่ย
อ๋อยิงเข้าประตูตัวเองก็บอก
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ยชีวิต
ครับ
แท็กเกิล
อ้าวเข้าอีก
ก็ยิงได้นะครับ
รู้ไหมว่ามันดังทุกรอบ
ช่องว่างระหว่างสองทีมนี่ห่างแล้วนะครับทำได้อีกหนึ่งประตูแล้วนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความมั่นใจ
เล่นอะไรครับเนี่ย เพราะว่าอะไรเนี่ย
เนี่ย
นี่แหละครับ
แพ้
ทำทำไม
คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นำห่างแล้วนะครับสามต่อศูนย์ครับ
เปลี่ยนโอวันอีกครับ
มาเรโอโซเลสโอ้โหปะทะกันได้ดีครับแต่สุดท้ายก็เป็นกองหลังที่แข็งแกร่งกว่านะครับใช้ร่างกายเข้าสู้นะครับเล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยขา
เอ้ย
ดามอเลย
เอ้ย
ปะทะดีครับแต่ว่ายังคุมบอลไม่ค่อยได้
ไม่ต้องเสียใจไว้ จ่ายแค่สามลูกเอง
กัดโดยอังเคิลดิมาเรีย
ส่งไปหาใครวะ
แอคเกอร์
โอ้ย
โอ้
โอ้
โหวิ่งออกมาแล้วครับ
ย
เอื้อเอื้อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันวิ่งช้า
วิ่งช้าชิบหายเลยเร็วๆกว่านี้ไม่ได้เหรอ
และนี่เอเลเดลอสซี่ ไม่อยากจะเชื่อนะครับในสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้นะครับผู้รักษาประตูทำอะไรครับแต่เขามั่นใจกับความสามารถในการเล่นกับบอลครับ
ไปแย่งมา กดดันเหรอเนี่ยไอ้นี่เขาเรียกว่ากดดัน
โอ้
ไอ้ไม่เห็นยิงกันแล้ว
โห ยิงเลยครับ
ไอ้ไม่ไม่
ได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้วกองหลังเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับจำเป็นต้องมีอย่างนี้ครับ
โอ้ยโอ้ยนิดเดียว ไม่ยิงเลยครับโอ้โหนี่คือพลาดโอกาสที่ใหญ่หลวงเลย
ยอลิส
เอามีครั้งที่สอง
กองหลังพยายามเข้าสกัดครับแต่แย่งบอลไม่ได้นะครับ
ยังยังไม่เลิก
แนวรุกทำได้ดีครับ
เอ้ยทำไมวิ่งยาวจังวะแกโกไม่ยังไม่หักเลย
เอาละครับมีพื้นที่แล้วครับเขาป้องกันลูกยิงครับ
ยิงแล้วเออ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
แต่ว่าบอลยังเล่นต่อครับเขาขยับเข้าไปหาประตูแล้วครับ
เอ
super save เลยนะครับ
้ย
เฮ้ยรับได้รับได้
เอาไม่ที่คุณไม่ไม่คิดจะเตะยาวแล้วไอ้นั่นไปยิงเหรอโอ้โหผ่านแล้ว กด เอ ดิ
เออตรงไหนวะ
กด เอ อ่ะอ้าวปล่อยวันนะครับ
อย่า
ระวังครับระวังใจเย็น
นี่ใช่ไหม
ไม่เอาไม่เสียน
ไอ้ที่เล่นอยู่ตะเกียบต้องเตะผมมา
คาวันโย
ไม่รู้ดินะ
และเขาก็ผ่านบอลให้กับผู้รักษาประตู
จะมีครั้งที่สามอีกแล้ว
เพื่อนร่วมทีมเลยเนี่ย
ผู้รักษาประตูต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะต้องทำยังไงครับ
เสียงคนพากย์ไม่โคตรเบาเลย
แต่เชื่อว่าผู้จัดการทีมไม่ชอบใจอย่างแน่นอนครับ
ดีแล้วดีแล้วไม่รำคาญ จริงๆ
ออสการ์ คาโดโซผู้ตัดสินเห็นเหตุการณ์ชัดเจนและเขาให้ฟาวล์
อะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฟาว
โดดยิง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 โดดโดดยิงยิงโดดโดดยิงยิง เอา เหมือนเหมือนมีนักเตะคนหนึ่งมันขึ้นโลกพยาบาลอ่ะมันทำไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องไปวิจารณ์เขาแล้วครับจังหวะนี้
ใช่ครับเขาชี้มือชี้ไม้เหมือนบอกตัวเองว่าน่าจะทำได้ดีกว่านั้น
เจ็บไงครับ
เออส่งยาวก็โอ้โหนะ
เฮ้ยถ้า
ส่งยาวครับ
ไม่แดกครับ
ปีโลสองนาทีที่จะต้องเล่นครับในช่วงทดเวลา
โอ้ยชีวิต
โอ้โหกาดทองจริงๆครับ
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยรามอส รามอส
ตายตายไปไปไป
โอ้โหเข้าปะทะได้แข็งแกร่งอะไรอย่างนั้นครับ
โอ้ย
มันเป็นโอกาสครับปลายนิ้วมือเลยนะครับและข้ามคานขึ้นมาทั้งทีมเลยครับนี่เป็นจังหวะเตะมุม
เฮ้ย
เต็มมุมเหรอ
ก็โกงปั่นได้ โอ้ย เอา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 
มงได้ดีครับ
เฮ้ยนี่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 
ผู้ตัดสินเป่าจบเกมแล้ว
โอ้ยอะไรโอเค
ทีมนี้เล่นได้ดีใช้ได้เลยนะครับ
เออ
ขณะผู้จัดการทีมยังนั่งในซุ้มอย่างสบายใจดูลูกทีมของเขาเล่นได้ดีมากไร้จุดอ่อน
อ๋อ เล่นเช่นเล่นอะไรเนี่ย
พอใจหาอะไรแล้วเนี่ย
เกมจบลงอย่างสวยงาม
ไม่พอใจเลยผู้จัดการ
นี่เป็นเกมที่สร้างความบันเทิงให้กับแฟนฟุตบอลทั้งสนามและการชมถ่ายทอดสด
เวลไม่ขึ้นเลย
วันนี้ผมรีสอนพึ่งยาลาคุณผู้ชมไปก่อน
อะไรวะรางวัลให้เลือก
พาส